รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะรายการที่จะนำทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันครูแอน Fit to Fly Studio ในตอนที่1นะคะวันนี้นะคะขออนุญาตจะเป็นคุณแม่เมย์นะคะผู้เรียนของวันนี้นะคะโดยที่คุณแม่เมย์เนี่ยอายุ 66 ปีค่ะเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปกติค่ะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะต่อเนื่องมาตลอด 20 ปีเลยค่ะแต่ว่าสิ่งที่แม่เมย์อยากได้วันนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อนะคะมีความ fit and firm นะคะตามชื่อรายการเราเลยนะคะวันนี้ขอเรียนเชิญแม่เมย์เลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะครูแอนนะคะก็จะให้แม่เมย์นะคะฝึกการหายใจก่อนนะคะโอเคค่ะแม่เมย์เอามือจับไว้ข้างใต้กระบังลมแบบนี้นะคะใต้หน้าอกนี้เลยค่ะนะคะใหญ่ๆเลยค่ะโอเคค่ะทีนี้เวลาหายใจเข้านะคะคุณผู้ชมทางบ้านทำตามได้เลยนะคะหายใจเข้าทางจมูกลึกๆให้ท้องป่องนะคะลองดูนะคะหายใจเข้าลึกทางจมูกท้องป่อง หายใจออกทางปากท้องแฟบ เอาใหม่นะคะหายใจเข้าทางจมูกท้องป่องค่ะ หายใจออกทางปากท้องแฟบ ครั้งที่3นะคะเอาใหม่ค่ะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่องค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ชินนะคะหายใจออกทางปากท้องแฟบลง ดีมากค่ะ ขออีก2ครั้งนะคะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง ทำตามกันได้เลยนะคะ หายใจออกทางปากท้องแฟบค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วทุกท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการหายใจของทุกท่านเนี่ยจะยาวนานขึ้นและมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ warm up นะคะ คุณแม่เมย์ยืนหลังผ้านะคะ จับปลายผ้าเลยค่ะ ผ้านี้จะเรียกว่า hammock นะคะ เป็นผ้าที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะคะ โดยที่รับน้ำหนักได้ 800 กิโลกรัมนะคะ โอเคค่ะ คุณแม่เมย์จับปลายผ้าสะบัดเลยค่ะ โอเค เช็คผ้าก่อนนะคะ ทุกอย่างนะคะ set up ปลอดภัยนะคะ ตามมาตรฐานเลยนะคะ เสร็จนะคะ แม่เมย์จับผ้าด้านในนะคะ แล้วทับเป็น1ทบค่ะ แล้วก็สะบัดสะบัดนะคะ ผ้าก็จะเล็กลงมานะคะ ค่ะ สะบัดใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นการ warm up ในตัวด้วยนะคะ โอเคค่ะสะบัดอีก1รอบค่ะ แล้วก็พับอีก1ทบค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่เมย์นอนหลับพักผ่อนมาพร้อมนะคะ โอเคค่ะ ขออีกทบหนึ่งค่ะ เล็กลงอีกนิดนึงค่ะ โอเค แล้วกำผ้าเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์ยืนอยู่ใต้จุด plumb line นะคะกำเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ทีนี้กางขาให้เท่ากับกระดูกสะโพกนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เรามาดูนะคะ หน้าตรงนะคะ ที่บ้านทำตามกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ หน้ามองตรงนะคะ คอยืดยาวนะคะ เปิดปากไว้นิดหน่อยนะคะ หัวไหล่นะคะ เปิดออกนะคะ สวยมากค่ะ ยกอกขึ้น chest up ยกอกขึ้นนะคะ ระหว่างที่ยกอกนะคะ เราก็เก็บหน้าท้องด้วยนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตรงสะโพกนะคะ ให้หนีบก้นแน่นๆเลยค่ะ หนีบก้นไว้แน่นๆนะคะ ม้วนก้นกบ เดี๋ยวขอคุณแม่เมย์หันด้านข้างจับผ้าไปเลยนะคะ หันด้านข้างเลยค่ะ ขยับขาไปเลยค่ะ ขยับขาหันด้านข้างนะคะ ไม่ค่ะ คุณแม่เมย์ขยับสองขาเดินหันด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ยืนตรงๆปกติเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ ยืดคอยาวแบบนี้นะคะ หน้ามองตรงไม่ต้องเชิดหน้านะคะ ที่บ้านทำตามได้เลยนะคะ เทคนิคนี้ทำให้การยืนไม่ปวดหลังด้วยนะคะ ไหล่เปิดไว้นะคะ ยกอกขึ้น เก็บหน้าท้องสังเกตว่าหลังจะแอ่นนะคะ เราเก็บหน้าท้องเข้ามา แล้วม้วนก้นกบเข้าไป ม้วนก้นกบก็คือหนีบก้นค่ะ ไม่แอ่นนะคะ ม้วนก้นกบลง แบบนี้ค่ะ ม้วนก้นกบลง เข่าตึงดีมากค่ะ ลองกลับมาที่หายใจใหม่นะคะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง หายใจออกทางปากท้องแฟบหลังตรงเหมือนเดิม ดีมากค่ะ จะเห็นว่าการยืน smart ขึ้นนะคะ มือไม่เกร็งนะคะ คลาย เปิดปากหายใจดีค่ะ เก็บม้วนก้นกบแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ หันหน้าออกเหมือนเดิมนะคะ สวยมากค่ะ ทีนี้ครูขออนุญาตมา warm ที่ข้อนะคะ นิดนึงนะคะ คุณแม่เมย์เอามือขวานะคะ จับไปที่นะคะขมับด้านซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆ เอนศีรษะมาด้านขวาช้าๆค่ะ นับ 1 2 3 เปิดปากหายใจ 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆ มือซ้ายจับขมับขวาค่ะ เปลี่ยนมือค่ะ มือซ้ายจับขมับขวาค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนด้านซ้ายนะคะ ยืดช้าๆให้สุดนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆกลับมาค่ะ ต่อนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้จะเป็นนะคะ ข้อต่อข้อมือนะคะ ข้อมือยื่นมาข้างหน้านะคะ เอามือออกมาจากผ้านะคะ โอเคค่ะ หมุนออกนะคะ ช้าๆ 1 2 คุณแม่เมย์นับให้หน่อยค่ะ 3 4 ไม่ต้องเกร็งนะคะ 5 ดีค่ะ 6 7 8 9 10 แล้วก็ม้วนเข้าค่ะ ไปค่ะ หายใจเข้าออกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ เอามือจับผ้าเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จะเป็นข้อเท้านะคะ โดยที่ข้อเท้าเนี่ยจะให้แม่เมย์เนี่ยค่ะ พยายามพยุงนะคะ ตัวเองให้อยู่ได้นิ่งที่สุดนะคะ โดยจะเริ่มทีละข้างนะคะ ด้านข้างขวาก่อนนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้แม่เมย์เขย่งเท้าขวาขึ้นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านทำตามได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นการเช็ค balance ด้วยนะคะ ว่า balance ของทุกท่านยังดี 100% อยู่หรือเปล่า เขย่งเท้าขวานับ 1 คุณแม่เมย์ไปต่อค่ะ นับ 2 ด้านซ้ายค่ะ ให้สุดนะคะ ไป 3 ค่ะ ต่อเลยค่ะ 4 มือจากที่จับแน่นๆ ให้จับเบาลงนะคะ 5 ต่อค่ะ 6 ดีค่ะ 7 ดีค่ะ 8 9 และ 10 โอเคค่ะ ต่อนะคะ ข้อต่อเรียบร้อย ลมหายใจเรียบร้อยนะคะ ต่อเลยนะคะ ครั้งถัดไปนะคะ จะเป็นการยืดหลังล่าง หลังกลาง หลังบนนะคะ หายใจเข้าลึกเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่เมย์ หายใจออกเหมือนมีคนดึงมือไปด้านหน้าช้าๆ โดยที่สายตามองตรงไปก่อน ยืดมือดันสะโพกมาด้านหลังช้าๆไปเลยค่ะ หายใจออกทางปากยาวๆดีค่ะ ดีค่ะ ท่านี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถทำที่บ้านได้ โดยที่ให้น้ำหนักลงฝ่าเท้าทั้งหมดนะคะ และสะโพกให้ตรงกับฝ่าเท้าเสมอ ยืดหลังล่าง หลังกลาง หลังบน แล้วก็ค่อยๆ ศีรษะจะเป็นตัวสุดท้าย นับ 1 ถึง 10 ให้หน่อยค่ะ คุณแม่เมย์
1 2 3
มือให้เบาลง ดีค่ะ
4
เกร็งหน้าท้องมากขึ้น
5 6 7 8 9 10
ขอด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออก 1 ขอด้านขวาค่ะ ต่อเลยนะคะ ขอ 10 ครั้งค่ะ
2
ดีค่ะ ช้าๆค่ะ แต่ถ้าคนที่มีอาการมึนเวียนศีรษะง่ายหรือนอนพักผ่อนมาน้อย พยายามเลี่ยงการก้มศีรษะนะคะ หรือการก้มเงยบ่อยๆนะคะ คุณแม่เมย์วันนี้สุขภาพดีแข็งแรงนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะ
ห้า
เรื่องความดันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสอนโดยที่ดูตามสุขภาพจริงของในแต่ละวันของผู้เรียนด้วยนะคะ เท่าไหร่แล้วคะ
9
ดีค่ะ กลับมาตรงกลางและเวลาขึ้นให้โก่งหลังล่าง หลังกลาง หลังบนค่ะ แล้วก็ศีรษะช้าๆ โอเคไหมคะ คุณแม่เมย์ตอนนี้นะคะ ให้ลืมตาและหายใจตลอดเวลาจะเป็นการช่วยไม่ให้ทุกท่านเนี่ยรู้สึกมึนเวียนได้นะคะ ต่อเลยนะคะ เรามาต่อ combo set ยืดขากันนิดนึงนะคะ คุณแม่เมย์ถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายแล้วยกขาขวาขึ้นช้าๆนะคะ ดีค่ะ หน้ามองตรงค่ะ ดีค่ะ เอาข้อเท้าวางที่ผ้านะคะ ข้อเท้าค่ะ ยืดขาตึง ยืดไปข้างหน้าค่ะ ยืดข้อเท้าไปด้านหน้า จับสูงค่ะ ดีค่ะ ให้ผ้านะคะ อยู่ที่ข้อเท้าแบบนี้นะคะ hip square ตรงกับด้านหน้านะคะ ขนานนะคะ ยืนให้ตรง ดูจุด plumb line เสมอนะคะ หัวไหล่ไม่เกร็งค่ะ ดีค่ะ หน้ามองตรง หายใจเข้าลึก หายใจออก เขย่งเท้าซ้าย เพื่อ test ก่อนนะคะ ไม่ต้องเกร็งค่ะ มองตรง นับ 1 ถึง 10 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะ ค่อยๆนะคะ ถ้าไหวดันสะโพกไปด้านหน้านิดหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆดันสะโพกกลับค่ะ ขอด้านซ้ายนะคะ เอาขาขวาออกได้เลยค่ะ ขอขาซ้ายนะคะ ถ่ายน้ำหนักด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ และยกขาซ้ายขึ้นช้าๆ ระวังค่ะ นะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึกนะคะ หายใจออกเขย่งเท้าขวาขึ้นช้าๆค่ะ นับ10ค่ะ 1
1 2 3 4
2 3 4 5 6
5 6
7
8
8 9 10 ค่อยๆดันสะโพกนะคะ
9
1 2 3 4 หนีบก้นไว้นะคะ
3 5 6 7
ดีค่ะ
8 9 10
ค่อยๆกลับมาค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ช่วงเวลาของ warm up นะคะ เราก็จะใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาทีแล้วแต่เคสนะคะ ต่อไปนะคะครูแอนก็จะให้แม่เมย์ฝึกในท่าพื้นฐานนะคะ ตามหลักสูตร Wellness Yoga Fly ไทย ก็จะเป็นท่าพื้นฐานกามเทพนะคะคุณแม่เมย์ยืนด้านหน้าเลยค่ะสะบัดผ้าแล้วพับเป็นที่นั่งนะคะ ประมาณ2ทบนะคะสะบัดใหญ่ๆเลยค่ะ ยืนด้านหน้านะคะ โอเคค่ะสะบัดกว้างๆเลย โอเคค่ะ พับผ้านะคะ1ทบ2ทบค่ะ โอเคค่ะ หันหลังให้ผ้านะคะ เอานิ้วโป้งกดไว้ก่อนค่ะ ยืนรอก่อนนะคะ นิ้วโป้งกดไว้นะคะ ให้กว้างกว่าก้นเล็กน้อยค่ะ โอเคค่ะ ยืนที่จุดพัมลายเสมอนะคะทีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ test ดูซิว่าคุณแม่เมย์จะสามารถ balance ตัวได้ไหมนะคะ ถ้ายัง balance ไม่ได้เรากลับไปฝึกทบทวนนะคะ ในช่วงของการ warm up และการ test balance ก่อนนะคะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ เปิดปากหายใจออกเขย่งสองเท้าเลยค่ะ up ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่อยๆวางค่ะ จะสังเกตว่าผู้เรียนเนี่ยก็จะอาจจะมีอาการสั่นช่วงแรกๆนิดนึงนะคะ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนิ่งเลยนะคะ ช่วงแรกเราจะฝึกการ balance ตัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ฝึก posture ก็คือศีรษะหัวไหล่หน้าท้องก้นไปจนถึงเข่าและปลายเท้านะคะ หายใจเข้าลึกทีนี้แม่เมย์จะค่อยๆขึ้น up หายใจออกแล้วนั่งช้าๆค่ะคุณแม่เมย์นะคะ จะนั่งเป็นผ้าเปเอาใหม่นะคะ ลุกขึ้นยืนใหม่นะคะ เป็นผ้าเปนะคะค่ะ กดไว้นะคะ กดเฉพาะปลายเลยค่ะ โอเคค่ะ นะคะ ระหว่างที่เรียนนะคะ คุณครูก็ต้องคอยดูด้วยนะคะว่าทุกอย่าง safety ปลอดภัย 100% หรือเปล่านะคะ เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ค่ะ นิ้วโป้งดูค่ะ ดูก่อนนะคะ คุณแม่เมย์ดูผ้าด้วยค่ะ ให้หันมามองผ้าตลอดนะคะ โอเค หายใจเข้าลึก หายใจออกทางปาก เขย่งเท้าขึ้น up และค่อยๆ เหมือนนั่งแบบ squat ช้าๆเลยค่ะ ช้าๆเลยค่ะ ดีค่ะ นั่งให้เต็มก้นนิดนึงค่ะ ดีค่ะ โอเคค่ะ เอาล่ะ เอามือเลื่อนไปจับที่ผ้าเลยค่ะ สองมือเลยค่ะ โอเคค่ะ ดูนะคะ ขาวางแตะพื้นเลยค่ะ ในบทเรียนช่วงแรกนะคะ ครูแอนจะให้ผู้เรียนเนี่ย safety ทุกสิ่งนะคะ ถ้าใครยังไม่มีผ้านะคะ ให้ใช้เก้าอี้ได้นะคะ โอเคค่ะ นั่งหลังตรงเหมือนเดิม ตามองตรงนะคะ ยืดคอยาว smart นะคะ หัวไหล่ไม่ยก Chest up ยกอกขึ้นเก็บหน้าท้อง หนีบก้น เข่าตรงแยกเข่าออกมาเล็กน้อยนะคะ แยกขาออกมาเล็กน้อยค่ะ ดีค่ะ โอเคค่ะ ลูดมือลงมาระดับหูนะคะ ดีมากเลยค่ะ แยกขาไว้นะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ สังเกตว่าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมส่วนใหญ่นะคะ หัวไหล่จะยึดตึงเกร็งนะคะ เราต้องคอยคลายไว้นะคะ โอเคค่ะ อย่าหนีบนะคะ กางไว้นะคะ ปลายเท้าพอดีพอดี โอเคค่ะ ลองมา test แรงคุณแม่เมย์กันว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กที่แขนจะเป็นยังไงนะคะ ลองเริ่มจากความง่ายก่อนคือขึ้นสูง เอาข้างซ้ายขึ้นสูงนิดนึงค่ะ ข้างขวาอยู่ที่เดิม ระดับศีรษะได้นะคะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ หายใจออกให้แม่เมย์นะคะ บิดข้อมือเข้ามาหาศีรษะ แล้วดันมองมือค่ะ หายใจออกทางปากอย่าปิดปากค่ะ และข้อมือตรงนะคะ ไม่หักนะคะ สังเกตนะคะว่าคุณแม่เมย์จะมีอาการเกร็งเล็กน้อย เปิดปากหายใจนะคะ อันนี้ตรงได้ดีนะคะ ลองถ้าหนักขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะเปิดหัวไหล่ และขยับแขนไปด้านหลังรู้สึกตึงมากขึ้นไหมคะ โอเคค่ะ ขานะคะ เกร็งไว้ไม่ปล่อยนะคะ ปลายเท้าแตะพื้น 4 3 2 ค่อยๆเก็บแขนนะคะ ต้องระวังในการเก็บด้วย ระวังจะดีดกลับนะคะ ให้ดันกลับเข้ามา ขอแขนขวาเหมือนเดิม ระดับสูงขึ้นนิดนึงค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ หัวไหล่ไม่เกร็งค่ะ หายใจออกทางปาก บิดข้อมือขวาแล้วดันออกไปค่ะ มีอาการกรึบกลับเล็กน้อยนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ข้อดีของเราคือเราค่อยๆออกกำลังกายโดยไร้แรงกระแทกนะคะ 4 3 2 และ 1 เยี่ยมเลยค่ะ เก็บแขนกลับมานะคะ ท่านี้ครูแอนจะขอ test นะคะคุณแม่เมย์ ยากลงมานิดนึงก็คือจะหนักลงมานิดนึงให้ลดระดับจากสูงลงมาต่ำนะคะก็คืออยู่ที่ระดับหู โอเคประมาณหูนะคะเมื่อกี้ศีรษะและระดับหูนะคะโอเคค่ะ หายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากมือซ้ายค่อยๆดันดูมือซ้ายดันค่ะ push เป็นไงคะรู้สึกหนักขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยข้อมือไม่หักนะคะเยี่ยมเลยค่ะ เพิ่ม challenge เพิ่มนะคะยกขาขวาขึ้นมาข้างหนึ่งสิคะ เกร็งไว้ค่ะ5 4 3 2 1ค่อยๆเก็บแขนกลับเข้ามาค่ะ คอเหมือนเดิมค่ะวางขานะคะ แขนขวาก่อนนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกทางปากแขนขวาดันออกไปค่ะ ระหว่างที่เรียนนะคะคุณครูต้องคอย correct posture ทุกอย่างให้ดีให้สวยสง่านะคะ ขอเตะขาด้านซ้าย และพับค่ะ เพิ่มความยากเข้าไปนิดนึงนะคะทุกอย่างต้องเกร็งนะคะ5 4 3 2 1ค่อยๆเก็บแขนค่ะรู้สึกว่าแม่เมย์แอบมีเหงื่อนะคะนะนิดหน่อยนะคะวางขานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่ากามเทพก็จะเป็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการวัดระดับนะคะผู้ที่เริ่มเรียนนะคะอย่าลืมว่าต้อง test นะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ร่างกาย balance ร่างกายให้ได้ก่อนนะคะก่อนที่จะนั่งลงไปที่ผ้านะคะก็ต้อง balance ร่างกายให้ดีเยี่ยมเลยลุกเลยเลยค่ะแม่เมย์ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนะคุณครูจะลองมา cool down กันนะคะว่าหลังจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็ควรจะ relax ร่างกายให้เบาลงช้าลงนะคะนั่งที่พื้นเลยค่ะยืดขาไปด้านหน้านะคะยืดขาตรงนะคะ โอเคค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกยกมือขึ้นสูงสองข้างค่ะ หายใจออกทางปากค่อยๆเหมือนมีคนดึงมือไปช้าๆเลยค่ะหน้ามองตรงไว้ก่อนได้ค่ะดีค่ะ แล้วเอามือแตะปลายเท้าช้าๆนะคะหน้าเชิดหน้าขึ้นก่อนนะคะ ครูนะคะให้นะคะค่อยๆดันที่หลังล่างช้าๆหัวไหล่ไม่เกร็งนะคะรีแลกซ์นะคะ โอเคค่ะรู้สึกตึงไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาทำนะคะให้ค่อยๆยืดจากหลังล่างหลังกลางหลังบนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแม่เมย์หันด้านข้างนะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆยืดมือขึ้นหายใจออกทางปากยาวๆ สังเกตนะคะเวลาเราจะยืดนะคะอย่ารีบก้มหลังบนนะคะให้ก้มหลังล่างก่อนนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆยืดมือไปยาวเลยค่ะหน้ามองตรงไปก่อน เห็นไหมคะหลังล่างจะ active เยอะนะคะไม่รีบค่อมหลังกลางและหลังบนนะคะ relax นะคะครูเวลาช่วยนะคะให้ช่วยตรงนี้ และขาให้เขาตึงที่สุดเลยค่ะ หายใจออกยาวๆนับ10ให้หน่อยค่ะแม่เมย์
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เยี่ยมเลยค่ะค่อยๆดึงขึ้นนะคะกางแขนออกนะคะโอเคค่ะ เอามือขวาแตะสะบักซ้ายเอามือซ้ายแตะศอกขวานะคะอันนี้ทุกท่านก็คงทำกันบ่อยๆใช่ไหมคะแต่ให้เทคนิคนิดหน่อยนะคะ ศีรษะเนี่ยให้ขัดอยู่กับศอกขวาไว้และหายใจเข้าลึกหายใจออกเชิดหน้าขึ้นนั่งขัดสมาธิสบายๆได้นะคะ โอเคค่ะท่านี้ไม่ต้องแอนตัวนะคะให้ตัวธรรมดานะคะแต่ศีรษะดันข้อศอกเปิดหัวไหล่เปิดข้อศอกนะคะ และค่อยๆหายใจเข้าลึกหายใจออกเอนตัวไปด้านซ้ายช้าๆค่ะ โดยที่ก้นเนี่ยติดพื้นไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กางแขนออกช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกนะคะมือซ้ายแตะสะบักขวา มือขวาแตะศอกซ้ายนะคะ ค่อยๆดันศอกลงมาก่อนค่ะอย่าเพิ่งเอนศีรษะนะคะดันศอกมาเรื่อยๆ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 ให้เอามือซ้ายเนี่ยไต่ลงมาให้เยอะที่สุดทำแบบช้าๆนะคะ และเอาศีรษะเหมือนเดิมค่ะดันศอกซ้ายนะคะไม่ต้องแอนนะคะโอเคค่ะ ให้เปิดหัวไหล่เยอะๆโดยศีรษะนะคะดันมาเลย หายใจเข้าลึกหายใจออกเอนไปด้านขวา โดยที่ก้นไม่ยกขึ้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆเปิดแขนออกนะคะ โอเคนั่งหันหน้าเลยนะคะ โอเคท่านี้เอามือยื่นมาข้างหน้านะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่อยๆหมุน ออกนะคะ10ทีค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9และ10หมุนกลับค่ะ 1 2 นับด้วยค่ะ
3 4
พยายามให้ผู้เรียนนะคะนับบ่อยๆเพราะว่าจะได้เรื่องของการหายใจด้วยนะคะ
5 6 7 8 9 10
โอเคค่ะ เอามือวางที่ตัวเลยนะคะ มือขวาเหมือนเดิมค่ะ จับนะคะ ขมับซ้าย หน้ามองตรงไว้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆ ดันช้าๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7
4 5 8
8 9 10 แล้วเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายค่ะ
9
ค่อยๆนะคะ ยืดช้าๆ 1 2 3 4
1 2 3 4 5
5 6
7
7
8
8 9 10 โอเคค่ะ
9
ยืนขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณแม่เมย์ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าลึก ท้องป่องเหมือนเดิม หายใจออก ครั้งที่สองค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกทางปากยาวๆค่ะ โอเคค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตอนที่1นะคะสำหรับตอนที่1นี้นะคะครูแอนก็จะสรุปให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังก็คือ1นะคะเราต้องวิเคราะห์ร่างกายในเรื่องของการ balance ก่อนนะคะสมดุลของร่างกายสำคัญนะคะและเราควบคุมโดยระบบลมหายใจอย่าลืมไปฝึกกันนะคะหายใจเข้าทางจมูกลึกๆท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะถัดมานะคะเราจะฝึกเป็น balance ซ้ายกับขวานะคะและระหว่างที่คุณแม่เมย์เนี่ยลงไปนั่งเนี่ยก็ต้องค่อยๆนะคะแล้วก็ระวังนะคะไม่ให้ข้อต่อมีการกระทบกระเทือนใดๆนะคะสำหรับตอนที่1นี้นะคะเราจะเรียกว่าท่าพื้นฐานกามเทพนะคะอย่าลืมนะคะกามเทพเราจะสามารถปรับระดับได้ถ้าสูงหน่อยก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงถ้าต่ำหน่อยก็จะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นนะคะผู้เรียนนะคะต้องคอย รับฟังนะคะคำแนะนำจากครูตลอดเวลานะคะห้ามเรียนเองนะคะหากยังไม่คุ้นชินหรือว่าเกิดความเชี่ยวชาญนะคะแต่ถ้าสำหรับทางบ้านนะคะหากจะทำตามให้ใช้เก้าอี้ก่อนก็ได้นะคะไม่มีปัญหาหรือใช้สายรัดแทนได้นะคะเป็นสายที่ใช้ออกกำลังกายนะคะ คุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv นะคะในรายการฟิตให้เฟิร์มค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนและแม่เมย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันตอนถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ